สวัสดีค่ะน้องๆ มาเจอกับพี่หลีแล้วนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแนะนำคอร์สนะคะ เป็นคอร์สวาดเส้นต่อเนื่องจากคอร์สก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยเรียนพื้นฐานมาบ้างแล้ว ก็จะเห็นว่าพี่จะเริ่มเรียงลำดับจากรูปทรงเรขาคณิต มาเป็นหุ่นนิ่งที่มีพื้นฐานมาจากรูปทรงเรขาคณิตต่างๆ แต่ว่าในเนื้อหาเนี้ยมันก็จะมีรูปทรงอื่นที่มันไม่ได้เริ่มมาจากเรขาคณิตเลย พี่ขอเรียกว่าเป็นรูปทรง free form แล้วกันนะคะ รูปทรง free form นี่คืออะไร เช่น พวกกระดาษ พวกผ้าที่มันไม่สามารถขึ้นมาจากหุ่นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรได้เลย อันนี้มันต้องเริ่มจากการใช้วิธีการวัดและการกะระยะเอานะคะ ในส่วนนี้ หลักๆเลยก็คือเรื่องของการที่เราจะต้อง ขึ้นรูปทรงของมันขึ้นมาก่อนนะคะ เหมาะกับทุกคนเลยที่เคยมีพื้นฐานอย่างที่พี่บอกมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเคยมีพื้นฐานทั้งการวาดแบบขึ้นจากรูปทรงและการแรเงาโดยที่เราต้องผ่านการแรเงาผิวต่างๆมาแล้วนะคะ ทั้งผิวด้านผิวกึ่งเงาและผิวเงา เพราะว่าหลังจากนี้มันจะเป็นรูปทรง free form ที่มันจะมีผิวหลายๆแบบอยู่ในรูปทรง free form นั้นนะคะ กระดาษยับแบบมีลาย สิ่งที่ยากเพิ่มขึ้นมาคือจะมีลายบนกระดาษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมาก็เริ่มเป็นผ้า ผ้าก็จะมีความต่างจากกระดาษตรงที่ มุมเหลี่ยมมันจะเริ่มไม่ชัดแล้ว มันจะเริ่ม soft ขึ้นมานะคะ สุดท้ายก็คือ เป็นซองนะคะ ซองที่เป็นซองสีเงินเงินใส่ของข้างในได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปทรง free form ที่มันมีผิวมันที่อยู่ข้างในที่จะเริ่มยากขึ้น ทั้งหมดที่พี่อธิบายมาเนี้ยพี่เรียงลำดับความยากง่ายมาให้แล้วนะคะ ให้น้องเรียงตามลำดับลงมานะคะ เพื่อความง่ายกับการเรียนนะคะ จะได้ไม่สับสนค่ะ ทีนี้น้องเรียนคอร์สนี้น้องก็จะได้ พื้นฐานทั้งหมดแล้วทั้งของที่ต้องขึ้นรูปทรงจากเรขาคณิต และการวาดจากของ free form โดยการวัดระยะและการกะเอานะคะ แล้วก็เรื่องการแรเงาผิวทั้งหมด น้องก็จะได้พื้นฐานรวมทั้งหมดจากที่พี่สอนไปเลยนะคะ ในคอร์สนี้ค่ะ ก็ยังไงก็ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ